งามไหมพ่อวะ ที่งามไหม คือไหมตึงนี่ ฮะ ที่นี่เจ็บไปอยู่บนหรืออยู่ล่างที่นี่ แล้วพ่อผมอยู่บนหรืออยู่ล่าง
ก้าวบ่คล่องจะอยู่ต่ำ
อ๋อ วันไหนก้าวบ่คล่องจะอยู่ต่ำ
วันไหนบ่มีใครดึงขาไว้ก็จะขึ้นบนก่อน
โอ้
ข้างในอยู่บนนู่น
ฮะ อยู่ ตอนวันอยู่ล่างพ่อ ตอนวันอยู่ล่างเย็นครับ ครับ ตอนวันอยู่ล่างเย็น
เย็นนี่ดอก
ครับ
มันปูกระเบื้องได้
เย็นแล้วมันสองชั้นนะที่นี่
นั่นแหละ
มันมีกระสุนเป็นปืน
แต่
ชั้นตึงแล้วก็บนนั่ง
มันมีโซฟาดิพ่อ เอาโซฟามาไหมล่ะ ฮะ โซฟาใน อยู่กะตัน
มันร้อนนี่โซฟา
ก็อยู่แล้วแต่แล้ว มาอยู่ข้างล่างไม่เย็นหรือพ่อ อยู่ข้างล่างเย็นครับ บ่ร้อน เอามาให้หลวงพ่อแดงช่วยเข็นมา อยู่แต่ชอบแล้ว บ่ยากแล้ว มันใช้มาก็ มันพับได้นะพ่อ มันพับได้ พับได้เยอะ ฮะ
เอาไว้มัน
วันนี้ทีมงานช่าง วันนี้ไม่ได้ถ่ายเลย วันนี้ช่างชื่ออะไรดังเหรอ ช่าง วันนี้ช่างลูกเขยหลวงพ่อบูม จัตตมโร ชื่อช่างอะไรนะ ฮะ ช่างหลง ช่างหลง แล้วก็ช่างอีกช่างหนึ่งล่ะ ช่างหลงก็ช่างยศนี่
ช่างตี
ฮะ
ช่างตี
ช่างหลงก็ช่างตี ช่างตี ทีมงานลูกเขยหลวงพ่อบูม จัตตมโร ก็ได้มาต่อเติมกุฏิหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อบูมได้พักพาอาศัย สุขภาพอายุมากแล้ว ขึ้นลงลำบากก็มาสร้างห้อง ก่ออิฐถือปูน ปูกระเบื้อง อันนี้ทีมงานช่างหลง ลูกเขยก็ได้มาทำห้องให้ท่านอยู่สบายแล้ว อนุโมทนาสาธุการบุญร่วมกัน วันนี้เสร็จไหมโยมช่างหลง จ้ะ กระเบื้องเก่าเราก็มีโยม กระเบื้องไม่พอก็บอก จ้ะ อันนี้ก็เป็นกุฏิคุณพ่อบุญคุณแม่พลอง กรวดนอกนะ ได้ถวายให้พระสงฆ์ได้อยู่พักพาอาศัยเสนาสนทานเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ไพศาล อนุโมทนาผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ พระเจ้าพระสงฆ์ญาติโยมได้ร่วมบริจาคทรัพย์ตามกำลังปัจจัย ได้ร่วมก่อห้องถวายหลวงพ่อบูม จัตตมโร อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ